สวัสดีครับผม ขณะนี้อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ พักฟื้นอยู่หลังจากทำเส้นที่สามไปแล้วเรียบร้อย หมดหมดเจาะ ทำเป็น ขดลวดเป็นบอลลูน เส้นใหญ่มาก อันนี้รอยเจาะ รอยเจาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเตรียมพร้อมเผื่อฉุกเฉิน เผื่อฉุกเฉินเผื่ออะไร ก็ถือว่าผ่านไปด้วยดี ผ่านไปด้วยดี ภูผากะ โล่งแล้วตอนนี้ ก็รอหมอเพิ่นมาตรวจเช็คร่างกาย เฮ็ดตั้งแต่เมื่อคืน เมื่อวานแล้วล่ะ เฮ็ดเมื่อวานแล้ว เมื่อวานก็ สลบสลายอยู่ใน ห้อง ในห้องผ่าตัด ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่ง ก็ถือว่าเอาเรื่อง เอาเรื่องเหมือนกัน ก็เหนื่อยอยู่ ท่านี้ก็ พักรักษาตัว วันนี้เห็นว่าจะให้กลับบ้าน <coughs> วันนี้เห็นว่าจะให้กลับบ้านนะ แต่รอให้คุณหมอมาตรวจก่อน เพราะว่าร่างกายเราก็ยังแข็งแรง แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่ามีความดันต่ำนิดนึง หมอก็เลยให้นอน ให้นอนพักไปก่อน ไม่ให้ลุกเดิน เออ แปลก เมื่อคืนก็หลับดี ความดันมาต่ำได้ แกกลัววูบ ส่วนร่างกายส่วนระบบหัวใจตอนนี้ <coughs> ตอนนี้โอเคแล้วนะครับ เมื่อวานหมอจัดการเรียบร้อยแล้วนะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่เป็นห่วงนะครับเด้อผม ขอบคุณทุกๆพ่อหักแม่หัก สุผู้สุคน เอฟ ซี น้องมานะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณหลายๆ เพิ่นเห็นคลิปเพิ่นก็เข้ามาให้กำลังใจ ภูผาก็ดีขึ้น <coughs> สิ่ง สิ่งใดที่มันเลวร้ายก็น่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ต่อไปเราก็สิใช้ชีวิตปกติ แต่ว่าก็อยู่ใน <coughs> การดูแลของหมอ ต้องกินยาหมอ ต้องมาตรวจ วันที่หกมีนาก็สิมาตรวจ ตรวจเช็ค หมอก็จะ สอบถามแล้วก็ดูว่าอาการเป็นไงมั่งนพรัตน์อะไรประมาณนี้แหละ สู้กันไป ก็หลายคนที่ส่วนมากสิเป็นคน มีมีอายุจักหน่อยประมาณห้าสิบขึ้น ที่เป็นโรคเส้นหัวใจตีบนะครับเนาะ ที่เป็นแทนโรคหัวใจตีบ บางคนก็สองเส้นสามเส้นแล้วแต่บางบางคนก็มี ลิ่มหัวใจรั่วด้วยบวกมาด้วย ช่วงพ่อใหญ่นี่มันก็มีลิ่มหัวใจรั่ว ฟังเพิ่นก็ คือกัน ฟังเพิ่นเพิ่นก็ ให้เบิ่งโดนบ่ได้เดี๋ยวมันบ่ดี เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเอา ถ่ายเฉพาะหน้า ของตัวเอง อาการ อาการพวกนี้มันสิ อาจบางคนอาจสิเตือนเตือนล่วงหน้าบางคนเขาบ่เตือนล่วงหน้า เจ็บหน้าอกโดยกะทันหัน ก็ฝาก พ่อๆแม่ๆพี่น้องที่ผู้ใด เจอเคสแบบนี้ ก็ให้พึงระวังไว้เลยว่ามันเป็น เส้นเลือดหัวใจตีบนะครับเนาะ มันดันมันเจ็บขึ้นมาตรงหน้าอกเหมือนมีคนมามาเหยียบไว้เสีย ขึ้นมาตรงปลายคางออกจากกะแลน่ะ ให้พึงระวังไว้เลย นะครับเนาะภูผาก็เอาประสบการณ์ที่ <coughs> ที่เป็นมามาเว้าให้ฟัง มันสิคล้ายๆกันกับกรดไหลย้อนแต่ก็ต้องระวัง กรดไหลย้อนมันก็สิเป็นแต่ว่ามันบ่ได้เป็นแรงขนาดนี้นะครับเนาะ ถ้าเส้นเลือดหัวใจตีบมันสิแน่นตรงหน้าอกเราขึ้นมา แน่นแล้วนี่ขึ้นมาขึ้นมามาตรงคอหอย ซ่าแล้วมันก็สิออกจากแหล่ จะมีเหงื่อซึมมีเหงื่อซึมมาก นะครับ ฉะนั้นเราต้องระวัง ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ ให้พึงวินิจฉัยไปได้เลยว่า ส่งโรงพยาบาลด่วนนะครับเนาะ การเป็น เส้นเลือดหัวใจตีบ อายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีจะบ่มีคนเป็นนะครับเนาะ ส่วนมากจะเป็นอายุประมาณ ห้าสิบหกสิบ ขึ้น เพราะว่าร่างกายของคนช่วงเนี้ย การวิวัฒน์พัฒนาการกินกันอย่างน่ะมันมันบ่ค่อย ย่อยสลายดี กว่าช่วงวัยรุ่นนะครับเนาะ ฉะนั้นช่วงวัยรุ่นอาจจะบ่มีคนเป็น พอมาถึงช่วงห้าสิบปี หกสิบปี หมอเขาก็บอกห้ามกิน รสจัดรสเค็ม ห้ามกินหวานมาก ห้ามกิน พวกที่เป็นคอเลสเตอรอลสูง เช่น ปลาหมึก หอยนางรม อาหารทะเลพวกนี้ควรงด <coughs> ของเค็มควรงดนะครับเนาะ แล้วก็พวกน้ำมันพืชให้ใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะครับ น้ำมันพืชให้กินพวกผัก พวกปลานึ่ง ปลาต้มอิหยังพวกนี้ เราต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงระบบการกินของเรา ทุกสิ่งทุกอย่าง นี่แหละครับ ภูผาก็เลยเอามาเว้าให้ฟัง นะครับ การกินเราก็ต้องระวัง เพราะช่วงที่ผ่านมาภูผาเลิกหมดเลย เหล้ายาปลาปิ้ง เหล้า เหล้านี่เลิกมาประมาณแปดปีแล้ว ส่วนบุหรี่นี่ก็นั่นตัวดีที่สุดเลย มันบ่แม่นอาหารแต่ว่ามันเป็นสารนิโคติน มันเป็นพวกที่สามารถสร้างคอเลสเตอรอล อยู่ในเส้นเลือดได้คือกัน นะครับเนาะ ฉะนั้นพวกเราต้องระวัง ภูผาก็เลย มาบอกให้ฟัง ว่าเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์มันเป็นจั่งใดนะครับ เริ่มตั้งแต่ที่เจ็บหน้าอก แล้วก็การกิน การกินนี่สำคัญมาก ถ้าผู้ใดช่วงห้าสิบปีเนี่ย ยังกินเหล้ากินเบียร์กินอิหยังอยู่ มันก็ มีสิทธิ์ที่จะ เป็นได้นะครับเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สักนิดเด้อ เดี๋ยวภูผาก็สิออกไปสู่งานสู่การคือเก่าครับผม สวัสดีครับ